มาผมพบกันอีกเช่นเคยกับคลิปวิดีโอรีวิวสัตว์เลี้ยงหลังอัปเดตครับผม ซึ่งการรีวิวสัตว์เลี้ยงในครั้งนี้นะผมก็จะเป็นอัปเดตของฮอลโลวีนนั่นเองครับผม เรามาดูกันว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนตึงๆ แล้วก็น่าสนใจกันบ้างนะผมในอัปเดตนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นถ้าใครสนใจ game pass หรือว่า ID ไก่ตันแบบต่างๆ แนะนำไปที่ร้าน ddeedshop ได้เลยครับผม ลิงก์ปักหมุดล่างคลิปเลย เราจะเริ่มจากไข่ก่อนนะครับผม ซึ่งอัปเดตนี้มีไข่ด้วยนะ แล้วก็มีร้านค้าเฉพาะสัตว์เลี้ยงด้วย Halloween Market นั่นเอง ถ้าใครดูคลิปอัปเดตแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอสลับสวนก่อน เดี๋ยวสวนนั้นมันรกเกินนะครับผม เดี๋ยวพี่ขอรีวิวจากสัตว์เลี้ยงที่มาในไข่ก่อนนะ ตัวแรกนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม Bat ค้างคาว ค้างคาวลูกหมูหรือเปล่าทำไมมันจมูกมันเป็นหมูเลยปะ นี่ โอเค วางลงไปครับผมค้างคาว มาดูกันว่าน้องทำอะไรได้นะครับผมเขาบอกว่าจะทำให้พืชประเภท spooky เนี่ยครับผมในระยะ 33.04 stud เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นโบนัสกลายพันธุ์นะครับผมก็คือมีโอกาสกลายพันธุ์นั่นเองระยะ 0.81 เท่านะครับผม เพิ่มกลายพันธุ์ให้กับพืชประเภท spooky นะครับผมในระยะ 33 stud นะ 33 stud นี้ก็คือกว้างมากนะพี่จะบอกให้ปกติแล้วไอสัตว์เลี้ยงที่เป็นมีความสามารถรอบตัวแบบนี้มันจะแบบไม่เกิน 20 stud อะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่ก็คือเพิ่มมา 33 stud เลยนะผมก็ถือว่าโหดใช้ได้ แต่ว่าจะใช้กับพืชประเภท spooky เท่านั้นนะครับผมโอเค จบไปนะผมสำหรับเจ้าค้างคาวนะตัวถัดมานะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย Bone Dog นะผมเจ้าหมากระดูก เจ้าหมากระดูกนะผมวางลงไปพี่ว่าไอ้ประเภทหมานี่มันน่าจะขุดเมล็ดพันธุ์แน่นอนเลยว่ะใช่หรือเปล่ามาดูกันมาดูว่าน้องทำอะไรได้ เขาบอกว่าทุกๆ75วิเนี่ยจะมีโอกาส 15% นะผมที่จะขุดนะเห็นไหม <laughs> มันขุดอีกแล้วอ่ะขุดเมล็ดพันธุ์นะครับผมเนี่ย random เมล็ดพันธุ์มาโอเคโอเคอันนี้คือ75วินะมีโอกาส 15% นะผมก็ได้อยู่นะก็ประมาณนี้แหละไอ้พวกประเภท สุนัขนะ เพราะว่ามัน remodel มาแล้วก็เอาแบบความสามารถเดิมมานะผมห่างกันแบบนิดเดียวนะเปอร์เซ็นต์ห่างนิดเดียวอะไรอย่างงี้ผ่านไปสำหรับเจ้า Bone Dog นะครับผมตัวถัดมาครับผมนั่นก็คือเจ้านี่เลยสไปเดอร์แมนนะผมไม่ใช่ spider เฉยๆไม่มี man เจ้า spider นะผมแมงมุมนั่นเองโอเคมาดูกันว่าเจ้าแมงมุมทำอะไรได้นะวางลงไปเลยครับเขาบอกว่าทุกๆ7นาทีเนี่ยไม่ทำการปล่อยใยออกมานะผมเป็นเวลา12วิแล้วก็มีระยะอยู่ที่19 stud นะครับผมถ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเดินมาที่ใยเนี่ยก็จะลด cooldown ให้ 1.10 วินะครับผม แล้วก็ทุกๆวิเนี่ยทุกๆวินาทีเนี่ยจะทำให้พืชโตเร็วขึ้น 16.53 วินะครับผมเอาง่ายๆคือมันจะกางใยออกมาแล้วก็ถ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเดินไปโดนใยมันเนี่ยมันจะลด cooldown ให้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีพืชอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะทำให้พืชโตเร็วขึ้นนะครับผม16 วินะต่อ1วิสมมุติว่าถ้ามันกางใยอยู่11 วิเนี่ยก็เอา11ไปคูณกับ16นะครับผมน่าจะประมาณนี้นะถ้าตามที่พี่เข้าใจนะเดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับผมเดี๋ยวรอเมล็ดพันธุ์ดิเดี๋ยวลองดูนะให้มันกางใยปุ๊บเดี๋ยวพี่จะวางลงเลยมาดูเจ้าแมงมุมว่ามันจะทำยังไงนะแมงมุม18วิ18วิ3วิ2 1ว่าไงครับ กางใหญ่แล้วอุ้ย อุ้ยมันกางใหญ่กว้างอยู่นะดูดิ โอ้โหมันกางใหญ่กว้างอยู่นะดูดิดูดิ เฮ้ยตัวนี้มาลด cooldown เปล่าผมมันกางไม่นานว่ะโอ้มันกางไม่นานนะครับผมอ๋อแต่พืชของเราก็โตอยู่นะเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับต้นธรรมดาอ่ะอันนี้17นาทีอันนี้24นาทีอันนี้เพิ่งวางไปเมื่อกี้นะครับผมมันน่าจะ cooldown ไวอยู่อะเมื่อกี้น่าจะประมาณ11วิก็คูณ16ไปนะครับผม176วิก็ประมาณ2นาทีกว่าก็ถือว่าดีใช้ได้นะให้มันกางใหญ่ปุ๊บเราก็ปักเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยนะครับผมประมาณนี้แหละลด cooldown ให้กับสัตว์เลี้ยงด้วยก็ถือว่าดีนะครับผมโอเคจบไปนะครับผมตัวถัดมานั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม Black Cat นะครับผม Black Cat ว่ะเฮ้ยประเภทแมวว่ะประเภทแมวนี่ก็คือต้องทำให้ผลใหญ่แน่นอนเลย ดูมีหมวกด้วยครับผม Black Cat <laughs> แมวเวทมนต์หรือเปล่ามาดูกันว่าเจ้านี่ทำอะไรได้นะมาวางลงไปแล้วครับผมเขาบอกว่าทุกๆ3นาที48วิเนี่ย มันจะทำการไปที่cosmetic นะครับผมอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นหม้ออะไรสักอย่างมันจะทำการไปที่หม้อของแม่มดนะครับผมอันนี้คือจะเป็นของแต่งนะ แล้วก็ทำการนอนเป็นเวลา15วินะครับผมและจะทำให้พืชที่ออกมาใหม่อ่ะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผม 1.75 นะอุ้ย 1.75 เลยเหรอเยอะนะครับผม 1.75 นี้อ๋อนี่มันเวล50ด้วยว่ะมันตัวใหญ่ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็มีระยะด้วย10 stud นะครับผม10 stud ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะแต่ว่ามันอยู่ที่หม้อนะครับผมเราสามารถย้ายหม้อได้นะไปหาต้นไม้ได้นะครับผมถ้าพืชที่ออกมาใหม่ภายใน10 stud เนี่ยก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้น 1.75 เท่านะเอาง่ายๆคือทำให้พืชใหญ่ขึ้นนั่นเองตัวนี้น่าจะดีกว่านิดนึงตรงที่เราสามารถย้าย cosmetic ได้นะผมcosmetic เหรอเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยซิมันอยู่ในกล่องอันนี้หรือเปล่าวะ อ่ะน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมนี่ตัวนี้แต่ว่ามันไม่โชว์ภาพอ่ะต้องรอให้มันอัปเดตเสร็จก่อนนะครับผมเพราะน่าจะโชว์ภาพตอนนั้นอันนี้ก็ 5% เป็น cosmetic 5% ที่เอาไว้ใช้รวมกับเจ้าแมวเวทมนต์เมื่อกี้นะครับผมเนี่ยภาพยังไม่ขึ้นอ่ะโอเคเนี่ยได้จากอันนี้นะ pumpkin case นะครับผมได้จากกล่องนี้กดไปเลยแต่ถ้ามันไม่มีหม้อล่ะมันจะเดินไปไหนมันจะเดินไปนอนที่ไหนอ๋อความสามารถก็จะไม่ทำงานนั่นเองถ้ามันไม่มีนะครับผมนะเห็นไหมถัดมาจะเป็นตัวที่หายากที่สุดในไข่เลยนะผม นั่นก็คือเจ้านี่เลย Headless Horseman นะครับผม เจ้าม้าไร้หัวนั่นเองหูยมันมาในธีมฮอลโลวีนได้ไงวะเนี่ยเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้โคตรเท่เลยนะครับผมเป็นม้าไร้หัวนะครับผมตัวนี้ความสามารถของเจ้านี่ก็คือเขาบอกว่าทุกๆ38นาทีเนี่ยเจ้านี่จะทำการ random สัตว์เลี้ยงที่มีเลเวล47ขึ้นไปนะครับผม1ตัวนะในส่วนของเราและสัตว์เลี้ยงตัวนั้นต้องไม่มีสถานะด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำการ reset เลเวลของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเป็นเลเวล1นะครับผมและจะมอบสถานะให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วยนะครับผม1ใน4สถานะนะนั่นก็คือ Dreadbound Soul Flame นะครับผมแล้วก็ Spectral นะครับผมอันสุดท้ายนั่นก็คือ Nightmare มันจะสุ่ม1ใน4สถานะนี้นะครับผมและสถานะที่ rare ที่สุดนั่นก็คือสถานะ Nightmare จะมีโอกาสอยู่ที่ 6.56% นะผมที่จะได้สถานะ Nightmare เอาง่ายๆก็คือเป็นตัวแจกสถานะให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผม และใน 4 สถานะนี้ก็คือสถานะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม Nightmare นี่จะหายากหน่อยเพราะว่ามันแบบ 6.5% นะเอาง่ายๆนะครับผม แต่ว่าสัตว์เลี้ยงต้องเป็นเลเวล 47 ขึ้นไป แล้วก็ไม่มีสถานะด้วยนะครับผม โอ้โห เป็นตัวแจกสถานะนะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คืออยู่ในระดับ Prismatic ด้วยนะครับผม Headless Horseman นะครับผม โคตรตึงโคตรอันตราย มาแบบเป็นราชาอะไรอย่างเงี้ย แจกจ่ายสถานะให้กับสัตว์เลี้ยง เป็นไงล่ะ Prismatic ตัวที่ 3 ในเกมนะครับผม Headless Horseman โอ้โห อยากได้เหรอเฮ้ย ต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในร้านค้านะครับผม มาผม ตัวแรกนั่นก็คือเจ้านี่เลย Pumpkin Rat นะครับผม หรือว่าเจ้าหนูฟักทองนั่นเองนะ อ่ะ มาดูกันว่าเจ้านี่ทำอะไรได้ วางลงไปครับ หนูฟักทอง หนูฟักทอง เขาบอกว่าทุกๆ6นาที 53 วิเนี่ย มันจะทำการ convert ฟักทองของเรา 1 อันนะครับผมที่อยู่ในสวนให้กลายเป็นcosmetic แบบ random มันจะ random ฟักทองของเราให้กลายเป็นของแต่งสวนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองให้ดู ลองปลูกฟักทองดิ pumpkin seed โอเค ปลูกไว้แล้วครับผม อ่ะ ยังไม่โต มันจะทำได้จริงๆเหรอวะ <laughs> มันจะทำให้พืชเนี่ยกลายเป็นcosmetic จริงๆเหรอ อ่ะ มาแล้วครับผม ก็ต้องลองดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า 6 นาทีนะ 6 นาที เหลือ 5 นาทีนะผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้า pumpkin rot เนี่ยมันจะทำยังไงนะผมทำให้ฟักทองกลายเป็น cosmetic นะ มันจะมีโอกาสติดหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยสิ ready แล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วครับผม อุ้ย อุ้ย จริงเปล่าเฮ้ย จริงว่ะ convert เป็น pumpkin นี่ไง อันไหน อันไหนวะ เฮ้ย มันคืออันไหนอะ pumpkin คืออันนี้เหรอ อันนี้หรือเปล่าอะดูชื่อดิ ดูชื่อได้ปะอ๋อ นี่ไง Jack O'Lantern นะครับผม มันจะทำให้ฟักทองเนี่ยกลายเป็น cosmetic นะครับผม นี่ไง <laughs> เป็นฟักทองยิ้มนะครับผมนี่ เออ ดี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  ถือว่าเป็นกิมมิกอย่างหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ และตัวถัดมานั้นก็คือเจ้านี่เลยหมาป่าครับผม Wolf ดูหน้ามันอุ้ยหน้ามันเท่ว่ะเฮ้ย เหมือนมาจากไอ้99 คืนในป่าเลยว่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะเออมึง collab กันบอกเอามาดูกันว่าเจ้านี่ทำอะไรได้ครับ เขาบอกว่าไอ้ทุกๆ 4 นาทีเนี่ยเจ้านี่จะทำการหอนออกมานะครับผม และผลไม้ที่อยู่ในระยะ 20 stud เนี่ยจะมีโอกาส 15%นะผมที่จะติดสถานะ Moonlit อ๋อ ตัวเจกสถานะ Moonlit นั่นเองนะครับผม และเขาจะทำให้เราอ่ะกลายเป็นมนุษย์หมาป่านะผม ซึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 35 วินาทีนะ และได้รับความเร็วด้วย 40%นะครับผม และกระโดดสูงอยู่ที่ 81%ว้าเฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจว่ะ มันจะแปลงร่างให้เรากลายเป็นหมาป่านะครับผม แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงนั่นเอง <laughs> เฮ้ยอย่างชอบเลยว่ะ เฮ้ย ดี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 นะครับผม กลายเป็นหมาป่าว่ะ เอ้า กูจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดี๋ยวไหนไหนขอดูหน่อยซิไอ้เจ้าหมาป่าเนี่ยมันจะทำให้เรากลายเป็น werewolf จริงหรือเปล่า 40 วิครับผม เดี๋ยวรอ 3 2 1 ready ยังไงต่อ ฮะ เฮ้ย <laughs> <laughs> กูแปลงร่างเป็นหมาป่าจริงว่ะเฮ้ยวิ่งกระโดดสูงวิ่งกระโดดสูงน้องวิ่งเร็วด้วยกระโดดสูงด้วย เฮ้ยโคตรดีโอ้ยโดน buff ครับผมโอ้โหกลายเป็นหมาป่าหมาป่าเดียวดายหมาป่าแบบ buff ครับผมโอ้โหกระโดดสูงจริงดูดิ เป็นกระโดดสูงที่สูงที่สุดแล้วอ่ะใน map อ่ะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้สูงกระโดดสูงที่สุดแล้วอ่ะดูดิวิ่งเร็วด้วยโอ้โหที่สำคัญมี หัวหมาป่าโผล่มาด้วย <laughs> เนี่ยโคตรดีโอเคครับผมตัวนี้ผ่านความสามารถนี้ชอบไอตัวนี้ชอบนะผม โอเคนะผมผ่านไปสำหรับเจ้า Wolf ต่อมานะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย Ghost Bear นะครับผม เจ้าหมีผีนั่นเองนะแห่เจ้าหมีผีนะผมมาดูว่าเจ้านี่ทำอะไรได้หมีผีหมีผีบู โอเคโอเคเขาบอกว่าทุกๆ18 นาทีเนี่ยอ๋อมันจะ jump scare พืชเหรอแล้วก็จะทำให้พืชติดสถานะ spooky นะครับผม โอเคเป็นตัวแจกสถานะนั่นเองครับผมเจ้า Ghost Bear นะโอเคครับผมตัวสุดท้ายนะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย Ripper นะครับผมโอ้ยมทูตอ่ะเนี่ยถือเคี้ยวด้วยอ่ะโคตรเท่เลยครับผมสุดหล่อมาดูว่าเจ้านี่ทำอะไรได้นะผมอ่ะวางลงไปครับอุ้ยเต็ม Ripper นะผมยมทูตเป็นสัตว์เลี้ยงระดับDY ด้วยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าทุกๆ 21 นาที 52 วิเนี่ยมันจะทำการกินผลไม้ 4 ผลนะครับผมมันจะทำการสละผลไม้ 4 ผลนะครับผมที่อยู่ในสวนของเราแล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นmedium passive boost นะครับผมหรือว่าเปลี่ยนให้เป็น medium XP boost นะครับผมแล้วก็จะ random สัตว์ในสวนของเรา 1 ตัวอ๋อ คล้ายๆว่า เอาผลไม้ 4 ผลไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เหรอไม่ใช่อันนี้ small นะครับผมเปลี่ยนเป็น pet boost นะครับผมนี่เปลี่ยนเป็นตัว boost EXP นะผม medium แล้วก็ตัวนี้EXP boost 2 อันนี้นะผมแล้วก็จะสุ่มไป ใส่ให้สัตว์ของเรา 1 ตัวนะอ่ะโอเคเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเหมือนเจ้า Ghost Bear เนี่ยไอ้ Ghost Bear เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นคน ใส่เกียร์ตัวนี้นะครับผมมันเป็นความสามารถของเจ้า Ripper นะ Ripper มันทำให้ไอ้เจ้า Ghost Bear ติดเห็นไหม โอ้ตัวนี้ถือว่าดีใช้ได้นะเนี่ยไม่ต้องเปลืองเกียร์เลยนะครับผมเนี่ยไม่ต้องเปลืองเกียร์เลยนะครับผมแต่ว่าแอบนานอยู่21 นาทีนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมเอาเป็นหมาป่าอีกแล้วว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เข้ามาใน Halloween Update นะผมเป็นไงบ้างครับผมชอบตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาสำหรับพี่ชอบตัวนี้ที่สุดแล้วเนี่ยตัวหมาป่านะครับผม หมาป่า <laughs> เฮ้ยทำให้เราวิ่งเร็วนะเอ้ยเป็นไงเป็นกิมมิกนะครับผมจะไปไหนก็เดินไว โอเคครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วผมวู้ฮู้